ครับวันนี้ก็พามาอัปเดต ดอกทุเรียนนะครับ ที่ไร่ประณิตานี้บางดอกก็ออกบานแล้วนะครับ คือดอกไม่เท่ากันนะครับ ปีแรกก็เอาไว้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตัดแต่งดอกนะครับมันเยอะเกินไปนะครับ ตัดทิ้งตั้งเยอะนะครับ กลัวแย่งอาหารนะครับ ผมก็ฉีดชุดดอกของป๋าแสวงการเกษตรนะครับ 424 26แล้วก็ ผสมอะโทนิกนะครับ ทำให้ขั้วเขาเหนียวนะครับการดูดอาหารสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ กลีบดอกร่วงแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะจับหรือเปล่านะครับหางแย้นะครับ ก็ใช้บิ๊กเบิ้มนะของป๋าแสวงนะครับทาขั้วนะครับ ไม่ให้หลุดร่วงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ ก็ตามกันต่อไปว่า มันจะร่วงไหมนะครับเพราะว่าปีแรกนะครับยังเป็นต้นทุเรียนยังสาวอยู่นะครับ การดูแลก็ยังยากสักหน่อยนะครับ เอาใจยากกับทุเรียนสาวนะครับ ก็ยังไม่บานพร้อมกันเยอะนะครับมันหลายรุ่นนะครับดอกทุเรียน ครับ ทุเรียนสาวนะครับ ปีนี้อากาศสวิงนะครับดอกยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ข้างบนของผมก็ยังไม่แต่งนะครับข้างบนครับ ชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ ทุเรียนต้นคู่นะครับ ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ